สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู้ขู่สุคนสุหมองสุบอล สบายดียามสวยๆพี่น้องเนาะพบพ้อกันกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้ หากระซ่อนคันให้น้องดำแล้ว น้องดำเป็นผู้ไทยเฮาซ่อนคัน ให้เพิ่นคาดอีกพี่น้องเอ้ย ทางหน้าพอลูกหกพี่น้อง โดย พอลูกหก ขนสายยางมาแล้วพอ สิมาดูดน้ำ หน้าเคยลาบอลพ้นซื้ออะไรพี่น้องเนาะ ไปเอาวานพุยพี่น้องเอ้ย ครับหน้าที่วานพุยมื้อนี้ เป็นผู้วานพุย วานปุ๋ยวานปุ๋ย เคยลาขึ้นไปเอาสายยางขึ้นไปเอา จักมาดูดน้ำ บางให้มันก็บ่อยากทั่วบ่อยากถึงมาได้พี่น้องเอ้ย ต้องได้ดูดเติมเนาะ สบายดีน้องมอสสบายดี โอ้ไปเห็นยังมากขึ้นหนาขาวแท่นี้ฮะ ป้าบริโลกาบ่มื้อเนี่ย
ไล่คือแต่ว่านนี่
เออเขาเจ้าไล่ขึ้นแต่บ้าน
โยละมาตัดใหญ่โพดเขาก็มา
เออ
ไปพี่น้อง
น้องแคทแม่น้องดำแล้วก็
พี่น้องเอ้ยปลาอาติกับขอกับงัวกับตะกร้า
สาวลอย ว่าแต่คือลายแนวให้หมอเอาแท้นะ
โหยังว่าจักสิรอดหรือบ่รอด
ทั้งลูกทั้งงัวทั้งตะกร้า มันอยากเกินแล้วซะเลย
พี่น้องเอ้ยคันบ่มากบ่มีเงินซื้อนม
อ้าวจัดไปซะ พอได้
แหงก็กินเปลืองอยู่
งัวนะคะขันขวมหวยพระแลนตามันสิออก
<laughs> บ่ให้ความเด็ดขาด
ขวมให้เด็ดค่ะ
ปาดพี่น้องเอ้ย
ขวมตัวไหนตาออกตัวน่ะ
พูนสายโหด
ตากับขาหลังว่าสั่นสิเหียนะ
สีเหียนะ ปาดเถอะ
ดำหน้า
โหดเนาะโหดโหดเนาะเฮ้ย
คันสองขานั่นแล้วดำหน้าว่าสั่น
อ่ะ ท่านนี้ก็สิเป็นแม่ลูกแปดพี่น้องเอ้ยสบายดีแม่ลูกแปด
สบายดีจ้า
โดยพาเธอพาลูกพาเต้า ดำหน้าลงตั้งแต่เด็กๆกินข้าวเช้าแล้วบ่เนี่ย
แฮปปี้สบายดี
แฮปปี้สบายดีปะลุงลูกละ
สบายดีลูกสบายดีบาย
เอ้ย
ดี
โอ้ยเก่ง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 
กิลิ
ยุกิทางนี้อ่าที่เธอโอ้
ไปดีสนุก
สบายดีปะลุงลูกละโอ้ยโอ้ยเก่งหลายเก่งหลายเก่งหลาย ทางนี้ปลาดำพี่น้องเอ้ย พาลูกพาหลานลุยเพิ่นก็ได้
พี่น้องโอ้ยย่างว่าพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีรถรถ
<laughs> เขาเขาเจ้ามาป่าบ่ ทางนี้
ตามเมื่อกันอย่างเมื่อน้ำกันเด้อ
พอน้องดีแท็กพี่น้องทางนี้ เรื่องเด้อ
ต้องให้คนอย่างว่าไว้
โดยสบายดีสบายดี
มาพี่น้องเลย
โดย อยู่ใกล้กันเลยได้มาเนาะ
เออมันอยู่ไกลก็บ่ได้ลงเลย
โดยทางนี้น้องโทนี่สบายดีปะลูกลูกละ โอ้คือเก่งแท้นี่
เกสาย เกสายแดง
ว้าทีเดียว
เนี่ยมาคือแห่เอื้อยนะอีเพชร
ไปชื่อ ชื่อไป ชื่อให้ดำน่ะ
<laughs> ได้ซื้อไหม เพราะ
ได้ชื่อใหม่
อ่าพี่น้องเอ้ยจีดำได้ซื้อไหมละ
ซ่าพี่น้องคนใกล้ปลาซ่า
<laughs> เดี๋ยวเราก็สิหว่านปุ๋ยซะก่อนพี่น้องเนาะ หว่านปุ๋ยซะก่อน
แต่น่าลูก
โดย <laughs> หว่านปุ๋ยซะก่อนพี่น้องเนาะ เฮาฮักก็ หว่านปุ๋ยแล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้า หกไห้เฮาหว่านหกไห้ และเคยลาเพิ่นไปเอาจักรมาสูบน้ำเติมพี่น้องหูทั้งเนาะเบิ่ง กับพ่อน้องแคน สูบน้ำน้องเจ้สายแดก กับบัวลายดอกพี่น้องเอ้ยที่ได้อยู่ประมาณสองสามไห้น้อย น้ำเพิ่นกับบัวบัวลายปานใด น้องมันน้อยเนาะน้องแบน แต่ยังใครอยู่เพิ่นเอาให้ ใครกลัวบ่มีบนดูดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นให้ดูดมาใส่ พอได้ดำเพิ่นว่า ทั้งหมดนะมีแปดให้ให้ใดมีน้ำนะแล้วก็ดูดน้ำใส่อีกเติมอีกจักสิได้จักให้เลยพี่น้องเนาะ ประมาณสองสามให้สี่ให้นี่ละคันได้เติมก็ได้เนาะ ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ครอบครัวพอลูกหกก็มาแล้วตอนนี้
เออไปก็ยังเป็นเคยการอยู่ไปไหลงัว
<laughs>
ไปไหลงัวป่าทรายน่ะ
สบายดีพ่อน้องแคน โดยสบายดีโดย โดย โดยมาพอรถค่าซ้ำเนาะ <laughs> ยังไม่ได้เอาคืนพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อน้องแคนว่าสิเอาอันโปมไปดูดน้ำพี่น้องเอ้ย ไปพอลมบวบลงรถ โดยผู้ละสงสัยบัดพักเที่ยงผู้ละสิพากันไปลุ่ม โอ้ยังค่าแต่ละเยอะอยู่พี่น้องพ่อค่าขี้ตมแล้วตอนเนี้ย ไปก็บ่ได้ มันเป็นดินล่มเนาะดินดากเนาะนี่นะ ลงไปมันบวบเลยที่ อยู่น้ำพ่อหมอก็บ่ได้ให้บ่ครับน้อย
โอ้ยสบายกว่าอยู่น้ำแม่อีก
เออบ่แอบ
อืม
บ่งอแง
งงแง
เออ
อยู่น้ำพ่อมีแต่กุ้มให้นอนได้
พ่อน่ะได้
อืม
<laughs>
อยู่น้ำแม่บังคับให้ไป
อ่า อยู่กับพ่อพ่อบังคับให้นอน
อืม
เอาเบิ้งพี่น้องเอ้ยพอพอน้อง
ลองเบิ้งเธอสิเป็นอะไรเธอว่าโอ้ยเอาลูกวันสิยากหยัง
อ่าทั้ง ทั้งตะกร้านี่ติทั้งงัวนี่ติตัวมันสิอุก พอน้องไก่ทองกับลูกชายอยู่เถียงมื้อนี้เอาเบิ้ง จักงัวสิกินก้าหรือ
ย่านแต่งัวไปต้อนเขาอันไม่เฒ่าหั่นแหละ
<laughs> อ่า ไปให้น้องไปเบิ่งทั้งผู้ เด็กน้อยพากันค้นก้าเซลๆอยู่ น้องแคนก็มาแล้วน้องแคนน้อง อะหยังน้องโทนี่ พากันช่วยกันค้นก้าทั้งน่ะ เก่งขนาด โอ้น้องแคนทั้งน่ะ น้องแคนกับน้องโทนี่ ไปน้องไป เบิ่งน้ำกันฮักกะวานพุ้ยแล้วพี่น้องเกือบเบิดสอบหนึ่งเลยเนี่ย ฟันข้าวเช้าหรือว่าพอลูกแปด โดย กินแล้วแล้วเนาะโดย ไม่ได้ละ โอ้น้องโยกิกับน้องน้องยังก็เจ้านะ อะไรคอยลืมซื้อเจ้าเลยได้นี่นะ น้องยังก็ น้องโยกิเนาะอันนี้ โดย <laughs> น้องดำก็เคยหลาพี่น้องทั้งนี้ ซอยกันใหญ่ก้า ว้าเจ้าเฮากันย่างจนลอย
หน้ายาวเนาะ
โดยนะยามพัดดินล่มได้พอลูกแปด โดย เป็นดินดากเนาะ เหยียบล่มทกขากันยาก
ว่าที่จริงฮะด้ามมวนเนาะ
โดยหักดำม้วนหน้าแบบนี้ โดยน้องแคนสบายดีปะลุงลูกละ โอ้กับน้องโทนี่สบายดีลูก
สวัสดีปะลุง
โดยโอ้ยเก่งเก่งลูกละเก่งที่ดำหน้าพวกนี้นะ ซอยกันค้นก้าผมว้าโทเก่งเด็กน้อยก็บ่ได้น้อยซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ย แบบเลี้ยงบ่เสียข้าวสุกเลย บ่เสียดาย เนี่ยอยู่เนื้อกินซื้อมาให้กินก็ได้ อ๋อแม่มันลูกแปดเพิ่นดำหน้าไว้เด้พี่น้องเจ็ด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  อยู่บ้านถึงเจ้าผู้เฮ็ดให้บ่หรือจังได
เฮ็ดนากันเถอะ
เฮ็ดนาเนาะ
แต่นาเจ้าของเป็นนามือจังซี่
โอ้
นามือหิน
มังหินบ่ โอ้โดยโดยโดย
หินทำเด้
คณะมังหินเนี่ยบ่อยากงามปานใดแหล้ว เพราะว่ามันบ่คือหน้าดินดำน้ำชุ่มเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ทางนี้เขาเป็นหน้าหาบหน้าเพียงได้ทางนี้
แม่นแล้ว
ทางหน้าอยู่ภูบ่หรือไหนมีภูอยู่บ่
พูดไปว่าหน้าโศกเหว
โอ้โดยโดย เป็นโศกเป็นเหวเนาะ
ถ้าบ่ได้แต่ว่าเป็น หน้าทงเพียงกับใครเด้อ
โดย อันนี้เป็นโศกเป็นเหวเพิ่นว่า ตัวนี้แหละปัญหาหนัก เฮ็ดนาน้ำก็บ่ค่อยค้างเนาะ อยากป้านใส่ก็จักสิไปหาดินอยู่ไสมีแต่หินบ่
โดยมิตรหินถ้าใช้ถ้าใช้เลยพอก็หลายปีเวลาจะสิดำหมด
โอ้ โดยคันไม่คันคันใส่รถฟอร์ดปรับก็บ่
รถเปื่อยเด้
โอ
ต้องใช้รถ้ปรับเอา
โดยโดยโดย
ถ้าปาดนี่บ่ไหวเอา
ป้านบ่ได้เนาะ โดยโอ้ บ้านเพิ่นพื้นที่มันสิบ่คือกันกับบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมีแต่ บางหินมันสิใกล้ภูใกล้เขาบ่
ก็บ่ใกล้แต่ว่า
แต่มันเป็นหน้าดินบางหินเนาะ
โดยมันน่า
โดย
เดี๋ยวมันเป็นโฉกเลย
โอ้
บางบางคนก็เขาจะได้หน้าทงเพียง
โดยโดยโดย
ว่าบอนโฉกบอนเพียงไว้ซั่นนะ
โดยอ้าวพอน้องดีแท้ขึ้นไปไถหน้าโททีบหรือว่าบ่แม่นหน้าบ่แม่นหน้าเคยหลาเจ้าเนี่ย บ่แม่นนายนะ เพิ่นโง่รถบ่หรือได เพิ่นโง่รถเพิ่นโง่รถพี่น้องเอ้ยคันหน้าบ่ได้หยัง
หน้าตัวนั้นน่ะหน้าอันหน้าพ่อบ้านโกม
หน้าวัดกรมว่าตัวน่ะ โดย วัดกรมก็ยิ้มเป้ยแล้วไปไถให้เราหั่น เรากำลังลกก้าอยู่หั่น ก็ถือใจแล้วแหละ
ภูมิใจแล้วเนาะ
มาคาดเอาเลยเรา ดำแลนใส่รถอีกแล้วพอ โอ้โยน้ำลังลุงไปน้องเอ้ย น้องโทนี่ เก่งขนาดเลย เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยฮังก็คาดแล้วสองให้เฮาก็ได้ แล้วก็ค้นก้าไม้เพิ่นหันจุ่มหนึ่ง ประมาณเศร้ากว่ามัดนี่แหละเด้จุ่มเนี่ย สองเถี่ยวเถี่ยวละสิบกว่ามัด ขนมาสองเถี่ยว นี่อันนี้จะเป็นหน้าข้าเจ้าพี่น้องนี่เนาะหน้าต่อกัน กับหน้าเคยละ หน้าเคยละเศร้าละ หน้าเพิ่นต่อกัน คนละภาคกันแท้ โอ้ใส่เถี่ยวจังมัดทำ ฮะคือเก่งแท้เฮ้ย วัดโธ่ เก่ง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  โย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  เกือบล้มพี่น้องเอ้ย
อืม โคกบ่เคยไปได้
ผาเจ้านะป้า
โดย
ไปโคกมันอาจารย์
โอ้ยไปหามากับป้าชายเจ้าก็ยีอ้วน
เออ
สาวเอื้อย
หัวก้อนนั้นนั่งมาปากมาตี
<laughs>
นั่นทั้งทั้งล่างนั่นซักเอาซักเอาหน่อไม้นะ
เออ
สู้เราอ่ะ
แสดงว่าเจ้าถิ่นมัน อันนี้ผู้ไปไม่บ่ท่านบ่ท่านหูจักเด้อ ยังบ่ทันลึง
มาโสเรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละ
หืม น้องอึ้งมาปล้นเงินแม่ละบาดนี้
ว่าจะมากับไผ เจ้าบ่ได้ไปหาลุงปลาบ่มื้อนี้ จะพาบักยิ้มอยู่เมื่อวานโอ้ย
สองสี่หก
ก็บ่บอก
แปดสิบสิบเอ็ดคนพี่น้องเอ้ยผู้ดำ ผู้จึ้งแน่ เดี๋ยวน้องดำกับทั้งขาทั้งไข่พอลูกหกก็มาแต่เอาก้า สิบปลายพี่น้องเนาะ ทั้งรวมทั้งผู้น้อยผู้เล็กเนี่ยก็ประมาณเช้า ประมาณเช้า คาดห้องนั้นเป็นผู้คาดกะวานพุย ผลกล้าซอยชุบเพิ่น จะโดนกระสีเมื่อเอาง้อควายเขารักเขาคอกเลยแหละพี่น้องเอ้ยเบิดบ่กล้าพอลูกหก โดย โดย โดยโดยโดย เอามาเมิดพอดีเนาะ โดย จังว่าเฮายันบ่พออยู่ ดำกะที่เติบถือว่าที่อยู่ได้พี่น้องจำนี่ เนาะ ถือว่าที่อยู่ได้เฮาว่ะ โดย อือคือมีกกหญ้ามัน กกหญ้าเบิ่งบ่คักว่ามันกกเขาเลยพี่น้องเอ้ย เนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องกองไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกคนเม่นทุกขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี